Video แล้วนะครับ
ยังไง
เสียมันเปิดไม่ได้อ่ะ
ครับ
น่ะมันบอกไม่สามารถแสดง
เอาทำไมเข้าไม่ได้
ไม่รู้ว่ามันบอกไม่สามารถแสดงไอ้นี่ได้อะพวกเนี้ย
เฮียอาร์ตทำไมมีสองสามเครื่องเลยอะ
เข้าโน้ตบุ๊กอันนึง
อืม
ฉันออกก่อนก็ได้ share screen หน่อยอันนึง
เฟิร์สอยู่กับคอมเปล่า เฟิร์สเข้ามายังวะ
ไม่อยู่อ่ะ ทำไมให้เปิดเหรอ เดี๋ยวไปเปิดให้ทาง นั้นอ่ะ
แชร์ในโทรศัพท์ได้ไหม
ฮัลโหล
เดี๋ยวลองดู
น่าจะได้
เดี๋ยวลองดูแป๊บแป๊บแป๊บ
หาลิงก์อาจารย์ก่อนทำไมตอนนั้นให้เข้าได้
แป๊บนึง เปิดอันไหนให้เปิดอันไหนยายอาร์ตเปิดอันที่ส่งมาในไลน์ใช่ไหม
ถูกต้อง
โอเคนัมเบอร์วัน
น่ะ
ทฤษฎี
มันเปิดไม่ได้
ของ ชื่อนักทฤษฎีก็ thorndike thorndike นางจะนี่ นางทำการทดลองกับแมวเหมียว
เห็นที่ฉันแชร์ไหม
เห็นว่าเข้าไลน์
โอเค ไหนวะอันไหนวะ
อันล่าง ล่าง
แนว
อันนี้เหรอ
สื่อการเรียนการสอนอ่ะ
ชา นี่เออ
อันไหนยาย
ใครบอกว่าเพื่อนได้ยินกูพูดไหมหมายถึงใคร อันล่างสุดอันล่างสุดสาว ที่เป็นการ
ล่างสุดคืออันนี้นะยาย
เออ
คลิกเลยนะ
วิทยาการจัดการ นั่นแหละมาสื่อ การสอนเอกสารประกอบการสอนบทที่2น่ะ เลื่อนมาของ thorndike
โอเคค่ะ
ทำไมกดส่งไม่ได้อ่ะกดส่งเตยไม่ได้อ่ะเตยไม่ได้ยินเสียงเตยนะ
เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้
เห็นเห็น
Expert ลี thorndike แนวคิดมาจาก ทฤษฎีการเชื่อมโยง ได้รับสมญานามว่าเป็นบิดาแห่ง วิทยาการศึกษา ทฤษฎีของ ต่อไป แนวคิดจาก แนวคิด จาก เดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อน อ๋อ ไปดูต ตรงที่เดี๋ยวนะ การทดลองของ thorndike อ่ะ 2.3.1 แนวคิดจากอะไรล่ะ เขาได้แนวคิดมาจากอะไรจ๊ะ
แป๊บหนึ่ง
การทดลองแมว
แนะนำแมวที่หิวใส่ในกรงข้างนอกกรงมีอาหาร
เราต้องทำเหมือนอาจารย์หรือเปล่าเสียที่อาจารย์ส่งตัวอย่างมาให้อ่ะ
ควรครับ
อ๋อ
เนี่ยได้แนวคิดมาจากการสังเกตแล้วก็ได้แนวคิดมาจากการสังเกตที่ว่าแมวเนี่ยเขาเลี้ยงเขาทดลองกับแมวถูกต้องไหม
เออการทดลองกับแมวแล้วก็เขาจะเอาอาหารไว้ข้างนึง
เขาจะเอาแมวไว้ในกรงแล้วเอาอาหารไว้ข้างนอก ในกรงมีเชือก ซึ่งปลายข้างหนึ่งผูกกับบานประตูไว้
เอา
เขาให้แมวมันกระตุกเชือกเองเหรอ
ใช่ มันเป็น
ถ้ามันหิวเหรอ
ทฤษ ของไอ การลองผิดลองถูก
แล้วอะไรคือสิ่งเร้าอ่ะ อาหารเหรอ
อาหารไงอาหารที่อยู่นอกกรงไง
ทฤษฎีสัมพันธ์เชื่อมโยงเนื่องจาก สิ่งเร้ากับการตอบสนอง เราก็ต้องทำมัน เดี๋ยวนะ ทฤษฎีนี้นำเสนอเรื่อง ทฤษฎีสัมพันธ์เชื่อมโยง แนวคิดจากอะไรนะ
แนวคิดจากแมว
ลองปะ การทดลองกับแมว
แนวคิดมาจากการสังเกต การทดลองของแมว ไม่ใช่แนวคิดมาจากการสังเกต
แนวคิดมาจาก การเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างการเปิดประตูกับแมว แมวกับการเปิดประตู โดย
คือถ้าแมวมันหิวอะแมวมันจะไปเปิดประตูเองเหรอหรือยังไงไม่เข้าใจ
ไม่ใช่ที่เขาบอกก็คือ ตอนแรกพอเอาแมวเข้าไปแมวมันจะข่วนไปข่วนนั่นข่วนนี่จนมันข่วนไปถูกคานน่ะ คานไม้ที่ผูกกับเชือกทำให้ประตูมันเปิด และครั้งต่อไปแมวมันก็จะรู้ว่า เนี่ยข่วนเนี่ยไปกวักคานไม้ตรงนี้ไปกัดตรงนี้นะ แล้วประตูมันจะเปิดในอย่างเงี้ย แล้ว
พอประตูเปิดปุ๊บมันก็สามารถออกไปกินอาหารได้ถูก
ออกไปกินอาหารที่อยู่ข้างนอกได้ yes of course แบบนั้นเลย คนอื่นว่าไงบ้างจ๊ะ
พฤติกรรมแมวเรียกว่าการลองผิดลองถูก การลองผิด
เพื่อนๆไปไหนกันอะไปอาบน้ำเหรอ
ทฤษฎีเราคือการลองผิดลองถูกเหรอใช่ปะ
ฟังอยู่จ้า
ใช่ ได้แนวคิดมาจากได้แนวคิดมาจากการทดลอง ของแมว
เออนั่นแหละ ถูกแล้ว แล้วหัวข้อต่อไปก็คือการหยุดยั้งอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไม่ใช่ที่ดูตัวอย่างของอาจารย์ในเนี่ยพอย
ไม่ของเรามันก็จะเป็นทฤษฎีการนำเสนอของอันเนี้ยก็จะแบ่งเป็น ของ thorndike ก็จะแบ่งเป็น สามนี่ไงสามอย่างก็คือกฎแห่งความพร้อมกฎแห่งการฝึกหัดกฎแห่งการแห่งกฎแห่งผลเนี่ยสามทฤษฎีที่เขาพูดถึง
เสียเปิดไฟได้ด้วยเหรอ
เปิดได้
เปิดไฟอะไรอยากเห็น
ไฟ
อ๋อ
นิ้วกลับไปใหม่ก่อน
ค่ะท่าน
<laughs>
การทดลองแมวกับอาหาร
การทดลองแมวกับการเปิดประตูออกไปหาอาหาร
การทดลองแมวกับอาหารก็พอแล้วนิวแล้วเราก็ค่อยไปอธิบายเขา
ทฤษฎีที่นำเสนอ ทฤษฎีการเรียนรู้ การเรียนรู้ของ thorndike thorndike
ให้เลื่อนก็บอกแต่งตัวแป๊บนึง
แบ่ง
เดี๋ยวกลัวไม่ทัน
เออ นี่ก็อาบน้ำเนี่ยกูไม่กล้าเปิด กล้องเลยจ้า ใส่เสื้อกล้าม
แต่ยังไม่แต่งตัวอีกเหรอ
ยังใส่เสื้อกล้ามอยู่เนี่ย
ใส่ชุดนอนไปเรียนเลยบอกอาจารย์ไฮสคูล
แบ่งออกเป็นสาม
อาจารย์ว่าเราต้องโกอินเตอร์เราต้องเป็นแบบ ต่างชาติ
แบ่งออกเป็นสามอย่างสามกฎ สามอย่าง สามอย่าง อย่างน
เขาเรียกเป็นกี้ฎหรือเปล่า เขาเรียกเป็นกฎหรือเปล่าเสียสามกฎ เพื่อนๆหายไปไหนกันหมดเนี่ย
หนึ่ง
ยูฮู
ฟังอยู่จ้าฟังอยู่
กฎแห่งการเรียนรู้ โอ้ยกฎแห่งความพร้อม กฎแห่งการฝึกหัดกฎแห่งผล กฎแห่ง
กางเกงแน่นมาก
ยังไม่ได้ลองเลยจ้า
โอ้ my god กางเกงจะแตก
ใส่ได้
กูว่าใส่คอเซ็ตของคุณชอนโพเอมอยู่
คนนั้นใครอ่ะละวีเหรอ
คนไหนอะ
จิราคงสวัสดิ์อ่ะ
ฉันเอง
จิรายุทธโธ
อยากตั้งอะไรก็ตั้งไปงั้นเลย อยากเป็นนิราคงสวัสดิ์ ไว้กางเกงแน่นมากจะเป็นลม
คงสวัสดิ์คือนามสกุลใครอะ
ในหนังไงนิราไงใบไม้ที่ปลิดปลิว
อ๋อ
ไม่ได้ยินเตย กระเตนไปอาบน้ำเหรอ
แป๊บนึงแม่รีดผ้าแป๊บ
กระเตนทำไมไม่ยอมรีดผ้า ไม่มีความพร้อมไปเรียนเลยนะ
จริงไม่มีเลย
คนไม่ได้เรียนวันนี้อ่ะเขาก็พูดได้เนาะ
อ๋อมึงก็ว่าไป
แบบนี้ลำบากอยู่นะเพราะเราเรียนถึงเที่ยงเป๊ะเลยอ่ะแล้วเราต้องแบบ
ค่ะ
ต้องแอบไปอาบน้ำตอนที่อาจารย์สอนอ่ะ
<laughs> อาจารย์รู้เลยแหละ
มาพอดีเลยนิว
ต้องอาบตั้งแต่6 โมงเช้า
เวอร์เวอร์ ยังไม่ตื่นเลยตอนนั้น6 โมงเช้าใครจะไปตื่นแล้วนะเอ้ย
เดี๋ยวจะส่งอันนี้ให้แล้วก็ไปทำเป็นภาพเด้อ
ทำเป็นภาพอะไรใหญ่
ภาพอีหยัง
ภาพเหมือนอาจารย์อะ ไปแตกออก
ไม่ต้องแตกหรอกนำเสนอแบบนั้นเลย
วันนี้ขอบายนะไม่นำเสนอนะ
พร้อมก็นำเสนอไปแล้ว
นิวบ่อยสุดเลยค่ะ
นิวตัน
นิวตันบ่อยแล้วค่ะยานเลิกค่ะ
เฟิร์สก็ได้ ต้องเขียนยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอาร์กำลังอันนี้ให้อยู่
โอเคจ้ะ
เดี๋ยวถ้า
ลีลาคงสวัสดิ์
จิราคงสวัสดิ์บ่อยแล้วนะคะ
ค่อย
กับสุรพันธ์แซ่เบ เสื้อยับหมดแล้วทุกคน
ใครเขารีดเสื้อกันเวลาไปเรียนเขาไม่รีดหรอก
เราเป็นคนเรียบร้อยพร้อมก็น่าจะรู้
เตยนั่งเย็บผ้าเหรอเตย เลิศเลิศเตย
ทำไมเพื่อนไม่แต่คนใช้
เหมือนคนใบ้ อะ
เราแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะหยุดแชร์แล้วนะ เราแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะจิราคงสวัสดิ์ แล้วก็
กินข้าวยัง
ยังจะไปกินร้านลุงหลังมอ
ร้านลุงหลังมอร้านที่คนเยอะๆอะนะ
ร้านที่ทำช้าๆนั่นแหละ เสียงพัดลมเราหรือพัดลมพร้อม หรือพัดลมยา
น่าจะเป็นหรือเปล่า
เอิญพูดกับใครอ่ะ
เตยมันเป็นใบ้
นิวแต่งตัวเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ
อาส่งไปให้นะทำความเข้าใจ กัน เดี๋ยวแป๊บนึงจ้า
โอเคขออ่านก่อน
เดี๋ยวยังไง อธิบาย ร่วมกัน ถามถึงเพื่อนไม่เข้าใจ
เสียเปลี่ยนเน็ตด้วย
ดีแล้วจ้า
เน็ตย้าสะดุดตลอดนะเสียงสะดุดตลอด วันนี้พวกเราซ้อมที่ไหนห้องไอแว่นใช่ไหม
ใช่
วันนี้ต้องขออาจารย์ตีเลิกเร็วนะอย่าสอนเยอะ เป็นไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้อ่ะ
แรงอยู่นะ ชาร์จแบตคอมก่อนไม่ไหว
นิวแต่งตัวเรียบร้อยเกินรับไม่ได้
นิวเป็นคนเรียบร้อยพร้อมอย่ามาพูดแบบนี้ พร้อมก็รู้ว่านิวเป็นคนเรียบร้อยขนาดไหน
รอบแรกก็ต้อง
เราเป็นเพื่อน
ขอท่าวิ่งว่าวหน่อยขอท่าวิ่งว่าวหน่อย
เรียบร้อยอ่ะเนาะ
สาวสาวสาวชักชักชัก เตยนั่งทำอะไรขยันเกินไปไหมเตยไม่ไปเรียนเหรอแต่งตัวหรือยัง เลิศ number one เตยเขาคุยกับใครวะเขาต้องคุยกับคนอื่นตลอดเวลาเหรอเหมือนกูอย่างเงี้ย อ๋อไลฟ์สดอยู่หวัดดีทุกคน หวัดดีแฟนคลับของน้องดักเตยนะคะ มาติดตามเราได้นะ ใน Instagram เราจะไลฟ์สด ไปขอบคุณครับใครอะเตยเห็นนะว่าขอบคุณครับ เลิศเลิศมีคนส่งอะไรให้ พร้อม สุธิดาเลี้ยว อาจารย์ให้เวลาถึงกี่โมงอะในกลุ่มนี้
ว่ายังไงแม่
ไปไหนมา
ไปไหนล่ะอยู่ตรงเนี้ยแหละ นิวถอดเนคไทออกเหอะรับไม่ได้
ไม่ได้เรียนกับอาจารย์ตีว่าปกติก็ใส่นะพร้อมอย่าเวอร์ ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง
บอกอาจารย์ติเรียน Online นุ่นเรียน Online จบจบ
อุ้ยทำงานลูกเสือใหม่หรือยังอ่ะทุกคน
ยังไม่ได้ทำขี้เกียจ
เขาให้งานอะไรมาวะลูกเสือใหม่ลืมละ อัดคลิปหรืออะไรนะ ดูคลิปใช่ไหม เอายกตัวอย่างมาสองอันใช่ไหมที่เกี่ยวกับกฎของลูกเสือ
ดูคลิปไม่ได้อ่าน
จ้ายกเหตุการณ์มาจ้า
เหตุการณ์อะไรตัวก็ได้ใช่ไหมที่เราคิดขึ้นมาเองก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่จ้าอย่างสมมติซื่อสัตย์เราเป็นคนดีเวลาสอบเราไม่ทุจริตแบบนั้นแบบง่อยๆของกูนะ
เออเอาให้มันเกี่ยวกับลูกเสือหน่อยไหมเพื่อน
แต่เราเป็นคนดีเราเป็นคนซื่อสัตย์พอแค่นั้นแหละอย่าไม่พิมพ์เยอะ
ใช่อย่าไปเยอะเขาตรวจไม่หมดหรอกมัน400คน
แต่สั่งทุกอาทิตย์
100คะแนนนะจ๊ะ100คะแนนเยอะมากเลยไม่รู้คะแนนเก็บไปเยอะไปไหนหมด
ใคร
วิชาลูกเสือไงเวลาส่งอ่ะมันจะเขียนว่า 100คะแนน
ร้อยงานหาร
ห้องรกมาก
แกไม่
ต้องการให้ใครจัดให้เหรอนิว
ใส่ รองเท้าแตะไปได้ไหมอะ ขี้เกียจใส่รองเท้าเพราะว่าเรายังไม่ได้ซักถุงเท้าแล้วก็ออกไปซื้อ
นิวบอกให้แม่ตีเรียน Online ดิ
อย่าเลยแต่งตัวแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงคราวหน้า
เรียน Online ก็เต็มชั่วโมงไม่เอาไปเรียนที่มออาจจะ หยวนๆกับเขาได้1 ชั่วโมงกลับมาซ้อมรำ
หรือเปล่า
แต่ พอพวกหลังต้องเป็นคนไปบ้างฉันจะนอนอยู่ที่ห้อง
<laughs> ไม่อยากวุ่นวายไงเดี๋ยวก็ต้องมาเนี่ยรีบใส่ชุดแล้วก็ต้องไปเรียน Online ก็จะทำให้เราเรียนไม่รู้เรื่องนะ
คนเรามันต้องมีประสบการณ์พร้อม
<laughs>
ฉันยังอาบน้ำไปเรียนไปด้วยเลยอาจารย์บอกให้เปิดกล้องใช่ไหมจะดูไหมฮะ พัดลมยาอาร์ตคือทำงานดีมาก แต่จริงๆพัดลมคือปวดขาเวอร์
ลมอยู่ใกล้เนาะ กำลังเช็คเล่มโครงการอยู่จ้าแป๊บนึง
เสียหายปวดท้องยัง
ยังเจ็บอยู่
ยาฉันมียาแก้ปวดนะตอนฉันปวด
หนูปวดท้อง
ยังเจ็บอยู่อีกเหรอ
เจ็บเจ็บ
ยาอาร์ต
เผื่อแปลไปเช็ค
ว่าเดี๋ยว
ยาอาร์ต
ว่า
ฉันมียาแก้ปวดนะตอนที่ฉันปวดหนักๆอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวจะดูก่อนว่าถ้ามันไม่เนี่ยเดี๋ยวจะไปเอ็กซเรย์แล้ว แม่บอกว่าไปเอ็กซเรย์เลย
ของฉันทั้งเอ็กซเรย์ทั้งตรวจหัวใจ
ยายท้องอืดหรือเปล่ายายกินข้าวแล้วเคี้ยวเร็วหรือเปล่า
ลองกินยาของฉันดูไหมยาอาร์ตดีอยู่นะหายเร็วดี
นี่ก็กินอยู่กินแล้วก็ง่วงทีนี้อะ
ไม่ยาฉันไม่ง่วงนะยาฉันดีแล้วกินแล้วหาย
นั่นแหละเดี๋ยวรอดูก่อน สักวัน
ยาอาร์ตขอเสียค่าหมอเท่าไหร่
เมื่อวานเหรอ
เออ
เมื่อวานเสีย200 กว่าบาท
วันนั้นฉันไปเอารับเอาน้ำเกลือไปฉีดยาไปเอายามากินอ่ะตอนที่ไปตอนตี 4อ่ะ เสีย6 บาทเอง6.50 บาท
ทำไมได้เสียน้อยจังวะ
เขาดู
นิวมี
เคส
หน้าตาแหละ
บัตรอะไรหรือเปล่า
ที่แบบว่ากลางคืนหรือเปล่าฉุกเฉินอะ
ไม่รู้ว่าถ้าสวยเขาไม่ถ้าคนสวยเขาไม่ค่อยได้เสียนะมึง
ไม่
เพราะว่าเคยพามุกไปหาหมอก็ไม่ได้เสียเยอะอะ
ไม่มัน เนี่ยไปเวลาราชการอยู่นะมันก็
อาจจะเป็นใช่ด้วยก็ได้เวลาราชการอะถ้าฉุกเฉินอาจจะไม่ค่อยเยอะ
นิวไปมอตอนไหนอะนิว
ใช่แต่ตอน
มึงเฟิร์สแต่อย่าลืมว่ากูได้ทั้งเอาทั้งน้ำเกลือยาสีน้ำเกลือหนึ่งกระปุกแล้วก็ยามากินอีก3 อย่าง
ใช่เป็นเหมือนกันของมุกก็เป็นตอนนั้นนะแต่ว่าเสียน้อย
รอบก่อนก็เสียเยอะอยู่นะฉันไปตอนประมาณ6 โมงอะ
ถ้าไปตอนดึกจะไม่เสียอย่างนี้หรอกูไปตอนตี 4
แบบเคสฉุกเฉินอะกลางคืนอะ
ยาที่หลังเขาเลือกไปหาหมอกลางคืนนะอาจารย์มาแล้ว วันนี้อาจารย์ดูบ่อยๆนะครับ แดดชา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 
นิวโน้ตบุ๊กหนักเท่าไหร่อ่ะทำไมมันดูเบาจัง
ยังไม่ได้ยกโน้ตบุ๊กเลย
เอาโน้ตบุ๊กไปนี่ต้องเอาปลั๊กสามตาไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่เขาหนักเขาดูน้ำหนักตรงไหนอะพร้อม
ตอนที่ซื้อมา
ไม่ได้ถามเราไม่ค่อยอยากรู้อะ
เหมือนว่าพร้อมเลยนะ
กำลังหาอยู่พร้อมว่ามันหนักเท่าไหร่
ประมาณ1.2เพราะมันดูเบามาก
3 ตัน3 ตันหนัก3 ตัน
ไม่ใช่ ไม่น่าเกิน1.5ของไอ้นิวอะ
3.42 เอเคอร์
ไม่ใช่
มันไม่มีน้ำหนักบอกข้างหลัง
อาจารย์อีทวันนี้เขาจะสั่งงานเพิ่มไหมที่เขาเรียกคุยหรือว่าเรื่องอะไรอ่ะ
น่าจะคุยเรื่องพรุ่งนี้หรอมั้ง
นึกว่าจะสั่งงานเพิ่ม
เดี๋ยวอาจารย์จะปิดห้องแล้วนะครับ ไปรวมกันในห้องใหญ่นะครับ
ครับ
ค่ะได้ค่ะ